น้องเก็บตังค์ครับ
ค่ะ25 บาทจ้ะ ขอบคุณค่ะ จะไปหางานอะไรทำ ที่มันได้เงินเยอะๆนะ
ไงอะได้งานได้ข่าวเมื่อคืนได้ทิปมาตั้งเยอะเลยนี่ใช่ไหม
แหมแกก็เท่าไหร่เนาะ10,000ไหม
ฮะ10,000เดียวเองเหรอแขกแกนี่ขี้เหนียวนะ นี่ของฉันนี่
ไหน ดูสิ
ได้มาเมื่อคืนหนักตั้ง 5 บาทเชียวแน่
หล่อนโอ๊ย
โอ้5 บาท
เนี่ย
แหม
ถ้าเจอคืนนี้นะกะจะเอาโรเล็กอีกสักเรือน
พี่คุยจริงเลยนะยี่หล่อนโอ๊ยดวงคนเราก็ต้องมีขึ้นมีลงมั้งเหรอโว้ย คืนไหนเฮงๆอะนะ30,000ฉันยังเคยได้มาแล้วเลย
โอ้30,000
โหหรือเปล่า
ตลอด
เกาเหลาหนึ่งบะหมี่น้ำสองจ้า
แต่แก ดูสิของจริงหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
ลอกหรือเปล่าเนี่ยเธอดูดีๆนะของแก
เออแกใส่ไฟแกคันนะเนี่ย
ขอโทษ5 บาทไปร้านทองไหมล่ะ
ที่เป็นคนคุยขึ้นมาใครจะช่วย
ขอโทษนะจ๊ะ
นะ
ไม่ทราบว่าพวกพี่ทำงานอะไรกันเหรอจ๊ะ
เป็นโคโยตี้
โคโยตี้
ถามทำไมอ่ะ
คือฉันเห็นว่า พวกพี่ทำงานแล้วได้เงินเยอะจังละจ้ะ ฉันก็เลยอยากรู้ว่าพวกพี่ทำงานอะไรกัน คือฉัน แล้วตอนนี้ฉัน
อยากทำมั้งเหรอสิ
แล้วงานของพวกพี่ต้องใช้วุฒิอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
โอ๊ยอยากจะบ้าตาย ใช้วุฒิอะไรก็ได้จ้าแหมไม่ต้องอ่านต้องเขียนหรอกแค่เต้นขำๆอะนะเอาใจแขกแค่เนี้ยก็ได้ตังค์แล้ว
ใช่เยอะด้วยนะจะบอกให้สนใจมิล่าจะพาไปทำ
สนใจจ้ะ
โอเคนะครับคืนนี้เป็นคืนสุดพิเศษสุดเซอร์ไพรส์เลย วันนี้เราจะพบกับสาวโคโยตี้คนใหม่ล่าสุดของเราแกะกล่องใครอยากพบบ้างขอเสียงหน่อยเลย โอเคช่วงนี้น้องฟ้าใสของเราพร้อมแล้วเชิญพบกับน้องฟ้าใสเลย ลุกมาลุกมา
She be shopping at front neck to
เต้นสิฟ้า เต้นน่ะเต้นไงอะ
ฟ้าเป็นไม่เป็นจริงๆไม่รู้จะเต้นยังไงอะ
เต้นอย่างเงี้ย
เฮ้ยน้องมาใหม่น่ารักว่ะ เฮ้ยกูเห็นก่อนเว้ย เฮ้ยแต่คนเนี้ยกูจอง โอ้ยแล้วมึง น้องจ๋าพี่เต้นเป็นป่ะจ๊ะ ก็เต้นได้เป็นนะ เดี๋ยวพี่ก็จะสอนให้นะจ๊ะ พี่ก็จะสอนนะไป อ่า เออเออ เต้นไปเต้นสิจ๊ะ
ไม่เป็นไรเต้นเองได้
งั้นเต้นเป็นก็เต้นสิ เต้นเลยเต้นมันๆหน่อย นี่อย่างนี้ต้องอย่างนี้
ปล่อยนะปล่อยนะคะปล่อยนะ
จริงจริงน่ารักพอยอดอีกเกียพี่ชอบชอบ
ปล่อยนะ
นะ
ปล่อยนะ
น่ะ
ปล่อยนะ
นั่น
ปล่อย
แหม
ปล่อย ปล่อยออกไปนะ
อะไรวะไปเฮ้ย จับนิดจับหน่อยไม่ได้เหรอวะกูอะเสียเงินมาเที่ยวนะเว้ยไม่ใช่เข้ามาฟรีๆผู้จัดการ
เฮ้ย นี่เธอทำร้ายแขกอย่างนี้ได้ไงฮะ
แต่ว่าพวกนั้นลวนลามฟ้าก่อนนะจ๊ะ
อะไรแค่จับไม้จับมืออะไรต้องการเงินเขาก็ยอมเขาหน่อยไม่ได้เหรอ
ฟ้ามาสมัครงานเต้นรำวันนี้มันทำงานแบบนี้
จ้าไม่ฟ้าใส เข้างานใหม่ๆก็เล่นมุกอย่างนี้แหละ หนูไม่เคยค่ะหนูบริสุทธิ์ค่ะโถ่ย แล้วนี่เธอคิดว่าเธอเป็นนักร้องดังค่ายไหนเหรอ แค่เต้นอย่างเดียวนี่นะจะเอาเงินเป็นหมื่นทุเรศ เนี่ย แล้วพวกแกไม่ได้บอกมันนะ ฮะไม่ได้บอกเหรอต้องทำอะไรมั่งฮะ
ก็ไม่ได้บอก ใครจะไปรู้ล่ะ ก็คิดว่ามันน่าจะรู้เองนี่ อยากได้เงินเยอะๆอย่างเงี้ย มันไม่ใช่เต้นอย่างเดียว มันต้องเอาใจแขกด้วย
พี่หมายความว่ายังไงอะ
ไม่ต้องทำมาเป็นไม่รู้เรื่องเก่าจากที่อื่นแล้วมาใหม่แถวนี้สิไม่ว่า
แต่ฟ้าไม่เคยจริงๆนะ แล้วฟ้าก็ไม่มีทางยอมขายตัวด้วย
ฉันไม่เชื่อเธอ เธอกะจะโกงค่าตัว ฮะกะพาแขกเข้าโรงแรมค้างคืนเธอจะเรียกค่าตัวสูงๆใช่ไหมไปขอโทษแขกเดี๋ยวนี้เธอต้องไปเดี๋ยวนี้ฉันจะไม่ยอมให้ผับนี่เสียชื่อเพราะเธอ
ไม่ไป
ไป
ไม่ไป
ไปเร็ว
ปล่อยนะ
ไปไป
ปล่อย
อยู่นี่นะ ไปตามไปเซ่
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไปเยอะ
อย่านะช่วยด้วย อย่านะ
โทษฐานที่ทำให้พวกกูต้องเหนื่อย
อย่า อย่าทำอะไรฉันนะอย่า
มา
ยืนหาหอกอะไรล่ะเอาตัวมันไป
ลุก
ช่วยด้วยโอ๊ยอย่า อย่า ปล่อยนะ ปล่อยปล่อยสิปล่อยนะปล่อย ปล่อยปล่อยปล่อย
หยิกผมมันขึ้นมา
ลุกขึ้นมาดิ
เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ ไม่ใช่เรื่องของมึงอย่าแซ
มึงรังแกผู้หญิงอย่างนี้ได้ยังไงวะ
หรือมึงอยากจะลองดิ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เข้ามาดิ มึงรอกูอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวกูมา ไป
คุณ เป็นไงบ้างคุณ คุณ ฟ้าใส